เอาไปทำไม เอาไปเฮ็ดหยัง ฉันเองยังไม่ไปศาลเลยวันนี้ วันนี้ฉันไม่ไปศาลจ้า ฉันนอนอยู่บ้านแทบๆจ้า ตื่นตอนเที่ยงด้วยซ้ำ <laughs> พอตื่นเต้นอย่างเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ เข้าใจแล้ว เฮาหมดใจใจเฮามาเฮาเฮ็ดหยังแม้นจะเป็นบวกเป็นลบก็สร้างก็ช่าง เรารู้ เออ เรารับได้หมดทุกอย่าง วันนี้ไม่ได้ไปศาลจ้า คนระเบิดรวดฉันไม่ได้ไปศาล พีคือหมู่บ้านฉันไรสวนฉันจะไปศาล ประกาศโปงโปงโปงไปศาล ไม่คิดไหม ไม่ไปหรอก กลับบ้านนอนดีกว่าคันตื่นเช้า ฉันไม่ไป ฉันให้ทนายจัดการเลย เด็กไปศาลได้แต่ไปไปทะเลไม่ได้ ศาลมันเป็นที่ของเด็กหรอ ถามหน่อย กาลเทศะ อันนี้ไม่รู้เด็กที่ไหนนะ แต่ว่าเห็นเขาเห็นเขาโพสในโซเชียล มีอยู่หรอ มีไหม มีเด็ก มีเด็กไปศาลหรอ โรงเรียนไหนนี่ เด็กเอาไปทำไมศาล เด็กมันมีเกี่ยวข้องอะไรกับศาล เอามาหมดโรงเรียนอนุบาลเด็กโขง มันก็ไม่ผลต่อจิตใจของ น้องบิลลี่ บิลลี่เขาเข้มแข็งมาพอแล้ว ต่อให้เอาโรงเรียนอนุบาลเด็กโขงมาทั้งเด็กโขงเขาก็ไม่ซีเรียสอะไร บิลลี่เขา กดอดกลั้นมานานแล้วบิลลี่นะ คุณเอาเด็กอนุบาลเด็กโขง เตรียมอนุบาลมาเขาก็ไม่สนใจ บิลลี่นอนอยู่บ้านเสืออยู่แล้ว บาบิลลี่อยู่นอนอยู่เงี้ยเสือ <laughs> มันตื่นเที่ยงพร้อม มันไหลสดซาพร้อม เอฟซีจอดจะแปดโมงเก้าโมงบาบิลลี่นอนกวนขอขวบอยู่เที่ยงบ้านตื่น เที่ยงบ้านตื่น เอาอย่างนี้ เอาไปศาลเมื่อไหร่มันหยัง
วันศุกร์
วันหยุดเหรอ
ไม่
มื่อคือมื่อนี่ครับมื่อนี่คือวันวันนี้วันหยุดไหม
ไม่
วันนี้วันหยุดไหม ทางวันวันนี้มีวันหยุดไหมจะได้จะได้ไม่ผิดพลาดเผื่อมันมีวันอะไรสำคัญของทาง ราชการ แต่ว่าจำไหมจำจำได้ไหม จำได้ไหมจุดกำเนิดของการ ขายทวงขายที่นี่เกิดจาก บิลลี่อยากให้ลูกมาวันเกิดพ่อ แต่พอลลี่ไม่ให้มา พอลลี่ไม่ให้มาก็เลยเป็นเรื่อง นั่นฮอดซูมือนี้ บอกว่าอยู่วันหยุดวันวันธรรมดาไปไม่ได้พะนะ จำแม่น คนอย่างฉันจำแม่น อะไรที่มันเกี่ยวกับลูกค่อยค่อยจำแม่น ไม่ไม่ไม่ให้วันเกิดครั้งไม่ไม่ให้ไปวันเกิดครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยน เพราะว่าสำคัญของของเขาเนาะ เห็นแก่ตัวมากขนาดนั้น จริงๆวันนี้ วันนี้นะ เป็นวันที่แบบทุกคนก็รอคอยเนาะ มันเป็นวันที่แบบว่า วันที่ทุกคนแบบต้องคนดูเยอะอยู่แล้ว เรตติ้งดีอยู่แล้ว ทุกคนน่ะ ติดต่อมาผมหมด อยากจะมาไลฟ์สดขายของผมไม่รับสักแบรนด์ เชื่อไหม มีแต่คนแบบว่าอยากให้อยากให้เข้าสินค้าจัดโปรลดราคา ในไลฟ์สดนี้ผมไม่รับสักแบรนด์เลย ผมไม่รับสักแบรนด์ แต่แบรนด์เดียวที่ผมรับคือรู้ไหม แบรนด์ดานิก เพราะเขาให้เงินผมมาตั้งตัวหนึ่งล้านแรกเติม แบรนด์ดานิกคือให้เงินบอสบิ๊กมาตั้งตัวหนึ่งล้านเปิง แบรนด์เดียวแบรนด์อื่นผมไม่รับวันนี้ในช่วงเวลานี้นะในช่วงเวลาไลฟ์นี้แต่ถ้าเกิดกลางคืนไม่แน่มีเข้ามาแล้วครับแต่ตอนเนี้ยเราพูดเรื่องราวของเราอยู่เนี่ยเราไม่รับแบรนด์ไหนเลย แต่ดานิกคือผู้มีพระคุณ เออ จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรก หนึ่งล้านบาทผมไม่มีเงินเลยผมได้เงินตั้งตัวหนึ่งล้านบาทจากแบรนด์ดานิก แบรนด์ดานิกดานิก ผมไม่พูดฟังแล้วพี่ผมไม่มีเงินนะ ผมไม่มีเงินพี่เขาก็จ้างผมเอาเงินสดมาวางใส่หน้าปึ้งหนึ่งล้านบาท เอาไปตั้งตัวฉันก็มีเงินมาล้านหนึ่งในการมาทำหมุนเวียนในการทำค่ายทำอะไร แต่มันเป็นเงินมันเป็นเงินค่าจ้างพรีเซนเตอร์แต่เขาให้แบบไม่ปกติการจ้างพรีเซนเตอร์เขาจะแบ่งงวดจ่ายแบ่งงวดจ่ายแต่อันนี้เขาให้เป็นก้อนเปิ้ง มึงเอาไปตั้งตัว วันนี้ผมก็เลยรับแค่แบรนด์เดียว มีกี่ตัว อืม นะในวันนี้ผมบอกเลยว่า ใครจะ support เพื่อเพียงในรูปแบบไหนก็ก็แล้วแต่แต่วันเนี้ย เรามีแบรนด์เดียวจริงๆที่เป็นแบรนด์ของพี่ชายเราแล้วก็สินค้าเนี้ย มันขายดีมาก แบรนด์นี้วันที่ผมออกมาจากบ้าน ขอเงิน สิบล้านไม่ได้เนาะ สิบล้านสิบล้านไม่ได้เลย อยากได้ไปฟ้องศาลว่าป้าดคือแรงแท้ใช่ไหม แรงจัง แรงกว่านี้มีอีกไหม แรงกว่านี้มีอีกบ่ ทำไมวันนี้ <laughs> ทำไมวันนี้ไปศาล ไม่รู้อะตอนแรกตั้งใจจะไปอยู่ดีเปลี่ยนฟิลไม่ไปไม่ไปใครว่าไปเลย เอฟ ซี ผมไปยืนรอเกอร์หน้าศาลเยอะมากวันนี้ผมต้องขอโทษด้วยแต่ เอฟ ซี ก็ฝากดอกไม้มากับทนายมาให้ผมอยู่ อืม เอฟ ซี ฝากดอกไม้มาให้กับผมอยู่มีตัวไหนก่อนเอามาเลยพี่ เออ ตัวไหนก่อนจ้ะ
เต็มถูก
มา
แพ็กเกจใหม่
เฮ้ย ใหม่เลยเหรอ จับเวลาเลย ของแกมีหนึ่งชั่วโมงไปถึงบ่ายสองไปไปถึงบ่ายสาม หนึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้พูดคุยกันปกติไม่ไม่ต้องซีเรียสเพราะแกไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ของแกมันขายดีอยู่แล้ว ทนายทนายเก่งไหมทนายเก่งมาก ปกติขายเท่าไหร่ครับ
ปกติแกขายห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทปกติเนาะ